สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องโปรแรงสุดพลังนะคะ วันนี้นะคะน้องมารีวิวรถที่น้องกำลังจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าเป็นรถรุ่นไหนเนาะตัวนี้นะคะ จะเป็นรถตอนเดียวค่ะ สีเทานะคะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดที่วัยรุ่นเนี่ยฮิตมากๆเลย ตัวนี้นะคะน้องแถมคอกนะคะ โอ้โห ไฟท้ายสวยมากๆค่ะ งามสุดๆนะคะ
มันไม่เองใส่บอกก่อน
สวยมาก มาดูกันนะคะ ว่าซื้อกับน้องแตกต่างกับคนอื่นยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะอ๋อป้ายแดงเลขสวยค่ะ ออกงวดนี้แน่ๆเลย อันนี้นะคะจริงๆแล้ว กุญแจรีโมทของรถ Isuzu ตอนเดียวทุกรุ่นนะคะ เป็นแค่แบบนี้ นะคะ แต่น้องเปลี่ยนให้ลูกค้าค่ะ เป็นตัวนี้เลย เห็นไหมเหมือนตัวท็อปเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเราเปิด เท่ระเบิดเท่ระเบิด เห็นไหมคะ เวลาเราเปิดใช่ไหมคะ เราใช้รีโมทตัวนี้ได้เลย เป็นรถตัวเดียวที่น้องแถมกันขโมยนะคะ เวลารถถูก งัดนะคะ ก็จะมีเสียงร้อง แล้วก็แถมคอกให้ฟรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจและมองหารถ Isuzu อยู่นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจน้องนะคะ เดี๋ยวน้องพาไปดูภายในค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ภายในนะคะ โอ้โห เจ๋งมากค่ะ ต้องบอกเลยจริงๆว่า เจ๋งมากเห็นไหมคะ มีตัวปรับล็อกกระจกนะคะ แล้วก็มีตัว กันเลื่อนกระจกลงนะคะ กัน หนีบหรือว่ากันคนแบบว่าเข้ามาเปิดเราก็ใช้วิธีการล็อกได้ ตัวนี้นะคะ สามารถหมุนปรับกระจกได้ automatic นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นกระจกที่เลื่อน auto ได้แค่ข้างเดียวคือข้างคนขับนะคะ เบาะหนังสวยมากๆเลย เห็นไหมคะ เบาะหนังงามมาก นี่รถตอนเดียวนะคะเนี่ย โอ้โห ดูสิ โอ้โห ตอนเดียวของเราแบบยังกับรถแข่งเลย นี่เดี๋ยวน้องขออนุญาตถอดเบาะให้ชม โหยมันงามจริงๆค่ะ ถ้าเราไปนั่งขับนี่เราจะทราบไหมเอ่ยว่าเป็นตอนเดียว โอ้โห ดุจดังรถสปอร์ตนะคะ ดุจดังรถสปอร์ตนะคะ โอ้โห เราอยากจะฟังเป็น USB เสียบสายฟังเพลงอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย เจ๋งมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ในรถรุ่นอื่นนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ